สวัสดีค่ะ พบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงทุกต้นชั่วโมงนะคะ กับดิฉันปิยาลมมาตยาบุญค่ะ หลังจากห่างหายไปจากหน้าจอสักพักหนึ่งนะคะสำหรับนางเอกน้องใหม่อย่างสาวฉัตรปริยฉัตรค่ะ หลังจากที่เซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ดแล้วนะคะ ก็มีละครเรื่องเสือสั่งฟ้ามาให้เราได้ติดตามกันทันทีค่ะ ซึ่งสาวฉัตรนะคะเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากระแสละครเรื่องนี้นั้นดีมากๆเลยนะคะ ในบทบาทเนี่ยยอมรับว่าห่างไกลจากตัวเองสุดๆเลยค่ะ แต่ก็ชอบนะคะเพราะว่าได้แต่งตัวสีสันจัดจ้านดีค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีผลงานมาให้เราได้ติดตามกันอีกด้วยนะคะ กับละครเรื่องลูกผู้ชายไม้ตะพดเรื่องนี้แสดงคู่กับหนุ่มพอสลันด้วยค่ะแหมเป็นคลื่นลูกใหม่ที่มาแรงจริงๆเลยนะคะ ยังไงเราจะติดตามผลงานของเธอนะคะ สาวฉัตร กลับมาพบกับ njoy News Update ข่าวบันเทิงได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า ดิฉันปิยาลมมาตยาบุญรายงานค่ะ